อารมณ์สี่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคล เจริญมัคคะปฏิปทาเพื่อเข้าถึงรูปภพ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ มีกำลังน้อย มีอารมณ์เล็กน้อย ละถึงอยู่ในสมัยใด ผัสสะ ละถึงอวิเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึงสภาวะธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล หนึ่งร้อยหกสิบแปด ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคล เจริญมัคคะปฏิปทา เพื่อเข้าถึงรูปภพ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ มีกำลังน้อย มีอารมณ์ไพบูลย์ ละถึงอยู่ในสมัยใด ผัสสะ ละถึง อวิเขปะมีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล